สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่มาบอกกับทุกคนอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือทาง Xiaomi นะครับได้มีการเผยคลิปวิดีโอ Mi สิบ Ultra ที่มีกล้องหน้าอยู่ใต้จอนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่ Xiaomi ได้ทำการแชร์คลิปวิดีโอนะครับที่มีการนำกล้องหน้านะครับไปไว้ใต้จอนั่นเองนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ ตัวนี้นะครับทาง Xiaomi นะครับได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยีกล้องหน้าใต้จอนะครับเป็น generation ที่สามนะครับทำให้การที่เอากล้องหน้าไว้ใต้จอนะครับมีความเนียนมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูจากภาพนี้นะครับจะเห็นว่าตัวกล้องหน้าจากที่มือถือปกติทำตอนนี้นั่นก็คือเป็นตัว dot display ใช่ไหมครับก็คือมีการเจาะรูลงไปนะครับก็ทำให้เห็นกล้องหน้าได้ชัด ซึ่งในวิดีโอก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าระหว่างตัวที่เป็น generation ที่ สาม ที่เป็น under camera หรือว่ากล้องใต้จอเนี่ยกับตัวที่เป็น dot display เนี่ยมันมีความแตกต่างกันพอสมควร แล้วถัดมานะครับก็จะเป็นตัวกล้องใต้จอเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีความไม่เนียน ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ว่าตรงนี้มันมีกล้องอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตัวสีของเอ่อหน้าจอเนี่ยมันไม่เท่ากัน ซึ่งจะทำให้เห็นว่าตัวกล้องหน้านั้นอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับก็คือมีความไม่เนียนในส่วนของกล้องนั้นสีของหน้าจอก็จะ drop ลงไปเพราะว่าเม็ดพิกเซลนะครับที่ปล่อยแสงออกมานั้นมีความน้อยกว่า ซึ่งกล้องใต้หน้าจอนะครับ generation ที่ สาม ของ Xiaomi นะครับได้มีการเพิ่มจำนวนพิกเซลนะครับที่ปล่อยแสงนะครับออกมาเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับทำให้ในส่วนของที่เป็นกล้องหน้านั้นทำให้ไม่เห็นว่ามันมีกล้องหน้าอยู่นั่นเอง ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้มองจอแบบว่าเต็มตาจริงๆนะครับไม่มีตัว dot display หรือว่าตัวกล้องหน้าที่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หน้าจอเนี่ยดูเล็กลงนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นจุดรบกวนสายตานะครับซึ่งตอนนี้ทาง Xiaomi นะครับได้ทำการเปิดเผยตัว Under-Display camera ตัวนี้ออกมากับ Mi สิบ Ultra นะครับผมซึ่งจะเป็นรุ่นที่ตอนนี้ขายแต่ในจีนแต่กำลังจะออกมาขายข้างนอก แต่ไม่รู้ว่าตัวที่เป็น Under-Display camera เนี่ยมันจะนำมาขายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัว Under-Display camera เนี่ยเขาบอกว่าจะนำมาขายนะครับในช่วงต้นปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัว Under-Display camera หรือว่ากล้องใต้จอออกมาจริงเนี่ยแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับ จะทำให้วงการสมาร์ทโฟนนั้นเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่นกล้อง pop up ก็จะหายไปนะครับ หรือว่าตัวติ่งหน้าจอเนี่ยหรือว่า dot display อะไรพวกนี้มันก็จะหายไปเราจะได้ไม่ต้องรบกวนสายตา และได้ดูหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของเราได้เต็มตามากขึ้นนั่นเองนะฮะ และยังไม่พอนะครับในคลิปวิดีโอนะครับทุกคนจะเห็นว่าเวลาจะถ่ายรูปด้วยกล้องหน้านะครับจอมันจะดำทั้งหมดเหมือนว่ามันดับแสงไฟนะครับเพื่อให้ตัวกล้องนั้นสามารถส่องผ่านตัวพิกเซลของหน้าจอเนี่ยออกมาถ่ายหน้าเราได้ดีขึ้น และเท่าที่ดูวิดีโอเนี่ยความคมชัดของภาพดูสวยมากๆเลยนะฮะโอเค ซึ่งข่าวนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับแล้วก็จะมีราคาดีหรือว่าราคาสูงขนาดไหนก็รอติดตามชมในช่วงต้นปีหน้านั่นเองนะครับว่ามันจะออกมาได้ตามที่เราต้องการหรือว่าตามที่เห็นวิดีโอกันไปหรือเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ RESdevCH Channel ก็ต้องสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็กซ์ ดี เอ Developers ด้วยนะครับผมบายสวัสดีครับ